เต็มอัตราศึก ทัพนักบิด Honda Racing Thailand ยกทัพ Honda CBR Series ล่าแชมป์ เอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ 2025 ทัพนักบิด Honda Racing Thailand นำโดยนักบิดจอมเก๋าของทีมอย่าง ชิป นครินทร์ อธิรัตน์ภูวพัฒน์อดีตดาวบิดโมโตทรีเจ้าของหมายเลข 41 ลงแข่งขันในรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1000 cc ASB 1000 โดยจะเป็นครั้งแรกที่ลงควบรถแข่ง Honda CBR 1000 RRR ลงแข่งขันภายใต้สังกัด Honda Racing Thailand ร่วมกับช่างไทยอย่างเต็มระบบ ส่วนในรุ่น Super Sport 600 cc SS 600 เป็นการผสมผสานนักบิดดาวรุ่งเลือดใหม่ The Next Successor อย่างลงตัวนำโดย ข้าวกล้อง จักรีภัทรพรฤทธิสารที่ผ่านการแข่งขันจูเนียร์ GP และ MotoGP Rookie Cup ในปีที่ผ่านมาพร้อมล่าแชมป์เอเชียด้วยรถแข่ง Honda CBR 600 RR หมายเลข 20 ร่วมกับ teammate อย่าง มิกซ์ ธนัทละอองปลิวหมายเลข 31 รวมถึงเลือดใหม่ของทีมอย่าง ไฮเปคอ กฤษดาธนโชติหมายเลข 18 นายณัฐชัยศรีโสวรรณาหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานวางแผนองค์กร บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดกล่าวว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2017 ได้ประกาศนโยบาย Honda Race to the Dream ความฝันที่จะมีนักแข่งไทยไปโลดแล่นอยู่ในเวที MotoGP เต็มฤดูกาลในปี 2025 ซึ่งเราทำสำเร็จแล้วตอนนี้เรามี ก้องสมเกียรติจันทรา อยู่ใน MotoGP เรามี ก้องทัชกรบัวศรีอยู่ใน Moto3 แต่งานของเรายังไม่จบซึ่งภารกิจต่อไปคือการสร้าง Next Successor ผู้สืบทอดความสำเร็จ การค้นหานักแข่งที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนนักแข่งรุ่นพี่เหล่านี้ในอนาคต ดังนั้นต้องยอมรับว่าการแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่งมีความสำคัญมากในการพัฒนานักแข่งของเรา เพราะเป็นเวทีที่รวมนักแข่งแถวหน้าของเอเชียไว้ ทั้งจากไทย ญี่ปุ่น มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ขณะที่สนามที่ใช้แข่งก็ล้วนแล้วแต่เป็น track ระดับโลกที่รองรับ MotoGP เกือบทั้งหมด และปีนี้ข่าวดีคือ ไมคิวเกียรติศักดิ์สิงห์หอพงษ์ดาวรุ่งของ Honda ที่ผ่านการแข่งขันรายการนี้ ได้รับเลือกให้ขยับขึ้นไปสู่การแข่งขันดาวรุ่งชิงแชมป์โลก รายการจูเนียร์ GP และ MotoGP Rookie Cup ซึ่งเป็นเวทีสำหรับไต่ตาวอลขึ้นสู่ World Grand Prix ในอนาคตส่วน line-up นักแข่งในรายการชิงแชมป์เอเชีย เรามีการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ เป็นครั้งแรกที่ ชิปนครินทร์จะลงแข่งขันในรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ 1000 cc ASB 1000 ภายใต้ทีมของเราเองส่วนในคลาสซูเปอร์สปอร์ต 600 cc SS 600 เรามี 3 นักบิดดาวรุ่งที่น่าสนใจอย่าง ข้าวกล้องจักรีภัทระ มิกซ์ธนัทและไฮเปคอกฤษดา นอกจากนี้ยังเดินหน้าผลักดันนักบิดภายใต้โครงการพัฒนานักบิดยุวชนอย่างเต็มกำลัง โดยส่งสองดาวรุ่งอย่าง เฟอร์ ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรหมายเลข 12 และ ชินโจ นภัสจาตูมหมายเลข 86 ที่จะลงแข่งขันด้วยรถแข่ง Honda CBR 250RR ในคลาส Asia Production 250cc AP 250 ด้วย 10 wild card ในสนามแรกที่กำลังจะถึงนี้ และสนามสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งถือเป็นแนวทางที่ท้าทายอย่างมาก ขอฝากทุกท่านเชียร์นักแข่งไทยด้วยครับ